แม่ออนค่ะ ตั้งเป้า100 ล้านค่ะ เสกแล้วมันยังไม่ได้ทำยังไงดีอะคะ
เป็นคำถามที่เขาบอกว่า perfect มาก รู้ไหมคะว่าการทำเงินล้านแรกอะยากสุด การทำเงิน 10 ล้านแรก ยากเป็นอันดับที่ 2 แต่หลังจากเงิน 10 ล้านนะคะ เงิน100 ล้านนะคะ เงินยิ่งมากยิ่งง่าย มาดูกันค่ะ ความแตกต่างอยู่ที่ mindset แล้วก็ระยะเวลา เหมือนคนปลูกมะม่วงล้านแรกเทียบกับการหาดินการเตรียมดินเมล็ดมะม่วงหรือต้นมะม่วงเล็ก ๆ ปุ๋ย step ที่ 2 คือการดูแลค่ะ ใช้เวลานานไหมในการมีเงินล้านแรกค่อนข้างนานนะคะ หลังจากนั้นค่ะ พอมะม่วงเริ่มออกดอกออกผลนะคะ เท่ากับเงิน 1 ล้านไป 10 ล้าน แรก ๆ ที่มะม่วงออกดอกผลออกเยอะไหมไม่เยอะ ทีนี้เราก็ยังต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินอยู่ใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะ คือต้นมะม่วงอายุประมาณ 6 ปีถึง 7 ปี ช่วงนี้มะม่วงออกเยอะไหมเยอะมาก ดังนั้นน่ะเงิน 10 ล้านถึง100 ล้านนี่ง่ายไหมคะถึงช่วงนี้ง่ายมากๆ ดังนั้นค่ะ การปลูกต้นมะม่วงเนี่ยค่ะ ก็เหมือนเงินของเราที่เรามีนั่นแหละแม่ออนขาเงิน100 ล้านของหนูอะยังไม่ได้สักทีคำถามถามไปเลยค่ะว่าตอนนี้มะม่วงของคุณน่ะปลูกแล้วกี่วันคะและมะม่วงของคุณเนี่ยใส่ใจดูแลเขามากขนาดไหนคะนี่แหละค่ะคือการปลูกมะม่วง และนี่แหละค่ะคือการมีเงิน100 ล้านขอบคุณนะคะสำหรับแม่ออนสอนรวยค่ะ